ต่อให้ฉันต้องเสียใจ เพราะการกระทำของใคร ที่ทำให้เป็นแบบนี้ต่อให้ฉันนั้นอกหัก ไม่เจอรัก ฉันก็ยังมั่นใจ เธอไม่ยอมพ่ายแพ้ ฉันก็มีหัวใจ อย่างคนอื่นเขา ก็เจ็บปวดร้าวเหมือนกัน เมื่อโดนทำร้าย อายอ่ะ ยิ่งทำซื่อบื้ออย่างนี้มันคงไม่มีความหมายเมื่อเป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้ก็ใคร ใครจะมาสนใจ เป็นคนซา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 เดินบ้าไปรักเธอ อายวะทั้งที่ไม่ควรเจอ กับเธอด้วยซ้ำ เป็นคนซุ่มซ่ามซื่อบื้อดื้อดึงหน้าเหมือนไม่เต็มบาท ฉลาดก็ไม่ฉลาด ดันอยากจะมีคนรักอย่างเขา ร้องแบบเต็มที่ไม่ค่อยได้เพราะแม่นอนอยู่เหมือนกันแหละ
ครับผมครับผมครับผม
พอแล้วนะ
เฮ้ยไม่
อ่า